กว่าจะมาเป็นเมืองไทย คนไทยนั้นอพยพมาจากไหนกันบ้าง ประเทศไทยมีประวัติศาสตร์ความเป็นมาทั้งผู้คนและดินแดน โดยเป็นส่วนหนึ่งที่แยกออกจากกันไม่ได้จากประวัติศาสตร์อาเซียนหรืออุษาคเนย์ ซึ่งบริเวณผืนแผ่นดินใหญ่ที่มีชื่อเรียกเก่าแก่มาแต่ยุคดึกดำบรรพ์จนถึงปัจจุบันชื่อว่าสุวรรณภูมิ โดยประเทศไทยนั้นเริ่มมีคนไทยราวหลังพุทธศักราชที่ 1700 และมีการเคลื่อนย้ายอพยพทรัพยากรและผู้คนจากลุ่มแม่น้ำโขงลงมายังแม่น้ำเจ้าพระยา อันเป็นผลจากการขยายตัวทางการค้าโลกและการค้าภายในภูมิภาค จึงเริ่มมีคนไทยและเมืองไทยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา โดยการเคลื่อนย้ายทรัพยากรและผู้คนนั้น โดยมีการแบ่งออกเป็นสัดส่วนลุ่มแม่น้ำโขง หมายถึงบริเวณพม่า ไทย ลาว แล้วต่อเนื่องไปทางทิศตะวันออกถึงภาคใต้ของจีน และภาคเหนือของเวียดนาม ปัจจุบันเรียกเป็นภาษาเวียดนามว่า เดียนเบียนฟู พื้นที่การอพยพลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา หมายถึงฟากตะวันตกของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่สุโขทัยลงไปสุพรรณบุรี ราชบุรี เพชรบุรี และนครศรีธรรมราช หลังจากนั้นได้มีการกระจายตัวไปยังภาคตะวันออกอย่างเช่น จังหวัดลพบุรี หลังจากนั้นได้มีการขัดแย้งอย่างรุนแรงทางภาคใต้ของจีนแถบยูนนาน ส่งผลกระทบให้มีสงครามขยายพื้นที่กว้างขวางไปยังทั่วภูมิภาค กลุ่มคนต่างๆที่มีหลักแหล่งอยู่ในหุบเขา พากันเคลื่อนย้ายถ่ายเทหนีความรุนแรงในครั้งนั้น โดยใช้เส้นทางคมนาคมทางการค้าที่มีมาแต่เดิม แล้วได้ทำการค้าภายในพร้อมในคราวเดียวกัน และสืบเนื่องมาจากนั้น บางพวกที่อยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขงถูกเรียกว่า สยามก๊ก หรือที่เรียกว่าเสียมกุกก็เคลื่อนย้ายในคราวเดียวกันด้วย ส่วนเส้นทางการเคลื่อนย้ายและอพยพมีเส้นทางหลักอยู่2เส้น เส้นทางแรกจากลุ่มแม่น้ำโขงตอนบน และเส้นทางที่2จากลุ่มแม่น้ำโขงตอนกลาง กว่าจะเป็นคนไทยและเมืองไทย ตระกูลไทยลาวเคลื่อนย้ายไปมาจากกวางสีกวางตุ้ง กับลุ่มแม่น้ำโขงและแม่น้ำเจ้าพระยาทั้งทางบกและทางทะเลไม่น้อยกว่า 3,000 ปีที่ผ่านมา กรณีคนไทยกับผู้ไทยไม่ได้หมายความว่าบรรพชนไทยในไทยเคลื่อนย้ายมาจากแถบประเทศเวียดนาม แต่เส้นทางการคมนาคมระหว่างกวางสีกวางตุ้งกับลุ่มแม่น้ำโขง ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นตระกูลไทยลาวที่ออกเสียงแทนตัวเองว่าไทยที่มียอยักษ์อยู่ข้างหลัง ส่วนภาษาไทยนั้นอาจเป็นเพราะความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงตามความต้องการของชาติพันธุ์ ทำให้ผู้คนหลายกลุ่มหลายเผ่าพันธุ์ยอมใช้ภาษาไทยสื่อสารแทนภาษาของตน หลังจากนั้นเมื่อมีอำนาจทางเศรษฐกิจและการเมืองที่ดีขึ้นก็เริ่มมีอักษรไทย ซึ่งมีวิวัฒนาการจากอักษรเขมรหรืออักษรขอม เหตุทั้งหมดโดยรวมทำให้กลุ่มคนที่ใช้ภาษาไทยเรียกแทนตัวเองว่า คนไทย โดยแรกเริ่มมีบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และมีขอบไม่กว้างขวางนัก โดยเหนือสุดจะอยู่ที่อุตรดิตถ์ ใต้สุดจะอยู่ที่เพชรบุรี ตะวันออกสุดจะอยู่ที่สระบุรี นครราชสีมา และตะวันตกสุดจะอยู่ที่สุพรรณบุรีและตาก หลังจากนั้นนครอินทร์จากสุพรรณบุรีได้ยึดครองอยุธยาเมื่อปี พ.ศ. 1952 ทำให้เกิดศิลปะวัฒนธรรมอยุธยาใหม่ แล้วเรียกไทยเรียกบ้านเมืองว่า เมืองไทย โดยมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่า กรุงศรีอยุธยา ศิลปะวัฒนธรรมอยุธยาทั้งของราชสำนักและราษฎร ล้วนมีร่องรอยจากลุ่มแม่น้ำโขง เช่น สำเนียงหลวงของอยุธยาได้จากเหน่อสุพรรณบุรีแบบลุ่มแม่น้ำโขง รวมไปถึงการขับเสภาจากลุ่มแม่น้ำโขง และนี่ก็เป็นประวัติศาสตร์ความเป็นมาของเมืองไทยและคนไทย หากท่านใดมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ